ประเด็นเศรษฐกิจวันนี้มาดูผลการพูดคุยข้อพิพาทสงครามการค้าของ2ผู้นํามหาอำนาจนะครับสื่อมือคืนนี้ทั่วโลกจับตาการต่อสายคุยกันของผู้นําสหรัฐและผู้นําจีนนะครับสื่อหลายสนักรายงานว่ามี2อสาประเด็นสําคัญนะครับจากการพูดคุยกันานาน90นาทีเรื่องแรกครับก็คือเรื่องภาษีนําเข้าเนี่ยแหละครับทาง2ฝ่ายเห็นตรงกันนะครับพิจาเจราจาเพื่อยุติข้อพิพาท โดยผู้นำสหรัฐครับใช้คำว่าสารัฐมีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนและการเจรจาจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ขณะที่ผู้นำของจีนนั้นออกมาเรียกร้องให้สารัฐยกเลิกมาตรการเชิงลบที่บังคับใช้กับจีนนะครับประเด็นต่อมาครับอาจจะถูกมองว่าเป็นฟืนที่เติมเข้าไปในกองไฟข้อพิพาทนะครับและทําให้สงครามการค้ารุนแรงขึ้นก็คืออย่างกรณีของแร่หายากหรือแร่เอิร์ดนะครับ แร่หายากเนี่ยใช้ในการผลิตอุปกรณ์อัจฉริยะต่างๆนะครับซึ่งสหรัฐกล่าวหาจีนว่าไม่ยอมออกใบอนุญาตให้บริษัทสัญชาติสหรัฐที่เข้าไปลงทุนในจีนเนี่ยส่งออกแร่หายากออกมาแต่ว่าการพูดคุยกันเมื่อคืนนี้ยังไม่มีคำตอบออกมาจากทั้ง2ฝ่ายนะครับว่าคุยเรื่องแร่หายากแล้วจบอย่างไร อีกเรื่องหนึ่งก็คือกรณีที่สหรัฐปิดกั้นชาวต่างชาติในการขอวีซ่าและก็มีการเพิกถอนวีซ่าบางส่วนของนักศึกษานะครับซึ่งก็รวมถึงนักศึกษาสัญชาติจีนด้วยเรื่องนี้ผู้นําสหรัฐออกมายืนยันว่ายัางคงต้อนรับนักศึกษาจีนที่จะเข้ามาเรียนในสหรัฐอยู่นะครับส่วนอีกหนึ่งประเด็นครับก็เป็นเสียงจากทางจีนนะครับที่เรียกร้องไปยังสหรัฐให้วางท่าทีต่อไต้หวันนะครับ จะเห็นว่าการเจรจาของแต่ละประเทศเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องของการซื้อมาขายไปหรือการลงทุนนะครับแต่ว่ามีประเด็นทางการเมืองมีประเด็นต่างๆถูกยิบยกขึ้นมาใช้เป็นเหตุเป็นผลในการออกมาตรการกีดกันทางการค้าได้เหมือนกันนะครับมาที่ประเทศไทยบ้านนะครับคุณผู้ชมครับคุณมาริสงเงียมพงษ์รัฐนมรีวาการกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยน,นะครับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเอกอครราชาทูตไทยประจํากรุงวอร์ิงตันรายงานว่าทางสหรัฐ พร้อมเจรจากับประเทศไทยแล้วนะครับโดยขอให้นัดหมายโดยเร็วด้วยนายกรัฐมนตรีจึงได้สั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศประสานงานกับสถานทูตไทยและสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยเพื่อนัดหมายให้คุณพิชัยชุนหกวัชิระในฐานะหัวหน้าคณะเจรจาได้พบกับ3ผู้แทนการค้าของฝ่ายสหรัฐนะครับซึ่งก็ประกอบด้วยผู้แทนการค้าหรือ U.S.T.R รัฐมนตรีกระทรวงการคลังและรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์นะครับซึ่งหากหน่วยง,งานใดมีความพร้อมก็จะเข้าไปเจรจาก่อนทันทีเพื่อความรวดเร็วผู้สื่อข่าวถามว่าหากเจรจากับ3หน่วยง,งานนี้แล้วยังต้องยกกระดับการพูดคุยไปยังผู้นําระดับสูงอีกหรือไม่คุณมาริตตอบว่าไม่จําเป็นนะครับเพราะรัฐบาลสหรัฐกําหนดให้3หน่วยง,งานนี้ทําหน้าที่ในการเจรจากับทุกประเทศอยู่แล้วครับ หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งที่ผมกล่าวมาเนี่ยเป็นผู้แทนของรัฐบาลสหรัฐที่จะมาเจรจาด้านการค้าแต่ว่าเพื่อความสะดวกแล้วก็เพื่อความมั่นใจแล้วก็เพื่อให้ข้อมูลทั้ง,งหมดเนี่ยมันไปถึงสหรัฐได้โดยเร็วแล้วก็โดยชัดเจนก็คือเราก็เลยเสนอให้มีการรัดหมายทั้ง3าหน่วยงานแล้วก็หน่วยงานไหนได้ก่อนก,ก็เริ่มก่อนเลยจะไดะ้ลดขั้นตอนแล้วก็ให้เกิดความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น